แปดผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมลูกสาวชอบไหมนะ
อืม
ชาวบ้านต่างมาชุมนุม
จ้า
มาชุมนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
อ่า
ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว
อืม
ถึงเรื่องราวที่เมียได้ด่ามา
ลูกพยายามจะหาที่กดว่ะ อืม
เมียด่าผู้ใหญ่ลีไปว่า
ว่าอะไรคะ
ผู้ใหญ่มึงได้ยังไง
โอ้ลูกกดเองเลย ลูกกดเองเลยเก่งมาก
เพราะมึงไม่ทำอะไร
เก่งเลิกแม่อยู่นี่ไงมองหาแม่เหรอลูก
แล้วทางการก็สั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
อืม
เมียผู้ใหญ่ลีก็ถามว่าสุกรนั่นเป็นยังไง
เป็นยังไงคะ
ผู้ใหญ่ลีนั่นไซ ก็ตอบไปว่าสุกรนั่นไซคือมาอุ๊ยเพียงเพียงเพียง
ไม่อย่าไปทักเลย
คือมาน้อยธรรมดา
กดแล้วลูกกด
มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา มา
เออ
หน่อยมาหน่อยธรรมดา
อ่า
มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
เออ
มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
ลูก เพราะเนาะ
เพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง
ไม่มันเพราะเพลงนี้ร้องหลบลิขสิทธิ์ด้วย
ดูลูกทำตาเล็กตาน้อยมันน่ารักมากเลยนะลูกนะ ทางนี้
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เนี่ยช่วยร้องด้วยทำได้ ตบมือให้พ่อ
หน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้
อาจจะเล็กตาน้อยเออลูกลูกสาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดเองเลยเก่งมาก
ไม่พ่อร้องลูกสาวเล่น
อ๋อ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดได้คีย์บอร์ด
อ๋อเข้ากันได้ดีมากเลยอะวิ่งตามโน้ตหน่อยนะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกอัลบั้มแล้วแม่จ๋า
อ่าอ่า
อ่า
อ่าเออเออดูเท้าลูก เออ อืม
ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพราะว่า
ไม่รำคาญค่ะ
ลูกสาวผมเนี่ยอ่ากำลังหัดร้องเพลงใช่ไหมใช่ไหมลูกใช่ไหม มันใช่ไหมลูก
ใช่ไม่ใช่ลูกใช่หรือไม่ใช่บอกแม่สิ
โอ้ยโอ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 อ่ะตบมือหน่อยอี อี
<laughs>
อายอี
ตาเล็กตาน้อย เก่งอะลูก
อ่าอ่า อ่าเอาร้องเพลงต่อแล้ว
โอเค
อืม
เก่งด้วยแหละตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูก
อ่า อ่าตบมือตบมือให้ตัวเอง
ตบมือให้ตัวเองก่อนเลยค่ะ
ตบมือตัวเองอ่าตบมือครับตบมือครับตบมือตัวเองโอ
อื้
ย
ม สิบปีพ่อเป็นเลยนะ
เพราะเป็นนักเต้นมาก่อนนะ
เท้าอะไร
เท้าไฟพี่
ไฟอะไรคะ
ไฟไฟอะไรไม่รู้อะ
ค่ะ
แต่เท้าไฟเลยทัด
พ่อจ๋าจะสอนลูกเต้น
ทัดหน้าตะกัวทุ่งยังยอมแพ้นะหนู
เฮ้ยไปเอ่ยชื่อเขาขนาดนั้นเขาเต้นเก่งไม่ใช่เหรอ
จริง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 ทัดลงทัดนะคือเหมือนกับว่านักเต้นอะไรเท้าแป๊บแป๊บแป๊บอะไรนะ
อ๋อแต่ละแป๊บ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 อะไรเงี้ยนะ
เออแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย อันนี้เห็นไหมเห็นไหม
เออเออนี่
เป็นไงไม่เชื่อพ่อจ๋าเหรอ
พี่
พ่อจ๋าเต้นเก่งใช่ไหมลูกอ่าไอ้แม่ดูลูกสาวลูกสาว
อะไร พี่ว่าอะไรถ้าลูกมองเห็นพี่จะสอนเลยนะ
เออสอนเต้นไปแล้ว
สอนเต้นไปแล้วเมื่อกี้ก็สอนร้องเพลง
เนี่ย ขนาดนี้เห็นไหมขนาดมองไม่เห็นดูดูเท้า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 ดูดูดูเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
นักเต้นเท้าไฟเลย
ใช่ไหมลูก ใช่หรือไม่ใช่
ไปงานไหนมีเรื่องงานนั้นสายาลูกสาวเนี่ย
อ๋อ
ไปหาเรื่องเขาทุกงานใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก
นี่ถ้าเต้นเนี่ยนะ
ขนาดไม่ไปงานไหนใครมาหาไม่พอใจ
กัดเลย
ลูกสาวหาเรื่องเลยนะ
ใช่เหรอลูก
ใช่ใช่ใช่มันใช่ใช่ใช่
ตกใจไงพ่อบอกว่าถ้าลูกมองเห็นพ่อจะสอนเต้นเลยนะเนี่ยแต่อันเนี้ย
อ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพอทำท่าว่าสอนเต้นนะขยับเท้าเลยเนี่ย
โอ้ยลูกพ่อแท้ๆอื
อ่าเห็นไหม
มพ่อลูก เก่งเนาะ
ทุกคนเข้ามาอย่า อย่าเบื่อกันนะอย่าบูลลี่กันนะครับ
ไม่บูลลี่ลูกบอกไม่บูลลี่ด้วย
เพราะว่า
ไม่บูลลี่
อ่าเพราะว่าลูกสาวผมมองไม่เห็นพี่จ๋า
นี่ไง ไม่บูลลี
นะไม่บูลลี่ลูกสาวผมนะครับ
่
ได้ยินอย่างทุกคน
อันนี้เสียงสวรรค์ค่ะ